ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ พุทธคุณความศักดิ์สิทธิ์ของพระคาถาเรียกเงินของหลวงปู่สด พระมงคลเทพมุนี ท่านว่าให้หมั่นภาวนาเพียง5คำนี้ ปาฏิหาริย์จะเกิดแก่ชีวิต ทันตาเห็น ดังที่ผู้ปฏิบัติหลายท่าน ได้ประสบพบกับตนเองมาแล้ว พระคาถาที่ว่านั้นก็คือ พระคาถาเรียกเงิน โดยให้หมั่นภาวนาคำว่า สัมมาอะระหัง ซึ่งคำภาวนานี้ สัมมาอะระหัง เป็นคำภาวนาที่หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ได้มาจากพระธุดงค์ที่ป่าแถวจังหวัดสุโขทัย ซึ่งมีความหมายว่า ผู้ห่างไกลจากกิเลส เป็นพระนามของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นคำกล่าวสรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเมื่อกล่าวแล้ว จะเป็นมงคลเกิดขึ้นกับผู้กล่าว สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ การทำใจของตนให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพราะหากใจใส สิ่งดีๆก็จะหลั่งไหลเข้ามา สิ่งที่ไม่ดีก็จะถูกผลักออกไป เหมือนกับร่างกาย หากไม่ชำระล้างร่างกาย ด้วยการอาบน้ำแล้ว สิ่งสกปรกที่หมักหมม ก็จะนำมาซึ่งโรคภัยต่างๆ หากร่างกายสะอาด ก็จะรู้สึกสดชื่น มีพลัง ใจของเราก็เช่นกัน หากใจไม่สะอาดถูกห่อหุ้มด้วยมลทินของใจที่เรียกว่ากิเลส กิเลสนานาประการที่สร้างความเศร้าหมอง ที่เอิบอาบหมักดองใจ ก็จะดึงดูดสิ่งเลวร้าย ทางวิบัติบาปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็จะได้ช่องเข้ามาส่งผล คำว่าสัมมาอะระหัง เป็นภาษาบาลี เป็นศัพท์ควบคู่กันอยู่สองศัพท์ คือคำว่า สัมมา และอะระหัง โดยคำว่าสัมมานั้น เป็นศัพท์ที่มีความหมายสูง ซึ่งแปลว่า ชอบ ในพระพุทธคุณ9บท ท่านเอาศัพท์นี้เข้าคู่กับสัมพุทโธ เป็นสัมมาสัมพุทโธ เป็นบทแสดงพระคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่า ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ นอกจากนี้ ยังมีใช้ในอริยมรรคมีองค์8ด้วย เช่น สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ เป็นต้น ส่วนคำว่าอะระหังนั้น เป็นพุทธคุณบทต้นที่แปลว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์ เมื่อเข้าคู่กันเป็นสัมมาอะระหัง ก็แปลว่า พระพุทธองค์ทรงเป็นพระอรหันต์โดยชอบ บทบริกรรมสัมมาอะระหัง ของพระมงคลเทพมุนี หรือหลวงปู่สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ จึงมีความหมายสูง และอยู่ในขอบข่ายของพุทธานุสติ บทสัมมาอะระหังนี้ โบราณอาจารย์สมัยก่อน ท่านแยกพรรณนาพระพุทธคุณทีละอักษรในบทภาวนานี้ มี5ตัวอักษรคือ สัม มา อะ ระ หัง ซึ่งท่านได้ให้ความหมายแต่ละอักขระ หรือแต่ละตัวอักษรไว้ดังนี้ คำว่าสัมนั้น หมายความว่า พระพุทธองค์ทรงแสดงสังขตธรรม และอสังขตธรรมโดยชอบแก่สัตว์ทั้งหลาย และพระพุทธองค์ทรงทำลายการเวียนว่ายตายเกิดได้ อีกทั้งพระพุทธองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระคาถาบทนี้ ท่านบอกวิธีใช้ไว้ว่า ให้ภาวนาก่อนจะเข้าสู่สงคราม หาผู้ใดทำร้ายไม่ได้แล สำหรับคำว่ามานั้น หมายความว่า พระพุทธองค์ทรงย่ำยีสัตว์ผู้มีมานะ มีความถือตัวที่มานะนั้นเลี้ยงไว้ดุจมารดา อีกทั้งพระพุทธองค์ อันหมู่ทวยเทพยอมรับนับถือ และพระพุทธองค์ทรงทำลายมานะได้ ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระคาถาบทนี้ ภาวนาเพื่อทำคนแข็งให้อ่อน หมายความว่า ถ้าบังเอิญท่านต้องเผชิญกับคนใจแข็ง แข็งข้อ แข็งกระด้างกับท่าน โบราณอาจารย์ท่านแนะนำให้ใช้คาถาแบบนี้ แก้ไขเหตุการณ์ได้ ส่วนคำว่า อะ นั่นหมายความว่า ประการที่หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน คนไม่มีอุตสาหะให้มีความอุตสาหะ ประการที่สอง พระพุทธองค์ทรงสมบูรณ์ด้วยคุณธรรมไม่สิ้นสุด และประการที่สาม พระพุทธองค์ทรงถึงที่สุดแห่งทุกข์ ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระคาถาบทนี้ ภาวนาป้องกันเสือและจระเข้ ซึ่งหมายความว่า ถ้าท่านต้องเข้าป่าที่มีสัตว์ร้ายชุกชุม หรือต้องลงน้ำ ในย่านที่มีสัตว์น้ำอันตราย ถ้าทำใจให้เป็นสมาธิ ภาวนาคาถาบทนี้ จะป้องกันสัตว์ร้ายได้ สำหรับคำว่าระ นั่นหมายความว่า ประการที่หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงยินดีในธรรม ทรงบรรลุถึงพระนิพพาน ประการที่สอง พระพุทธองค์ทรงปลดเปลื้องสัตว์ให้พ้นทุกข์ ประการที่สาม พระพุทธองค์ทรงยังสัตว์ให้ยินดีในพระนิพพาน และประการที่สี่ พระพุทธองค์เป็นผู้ทรงประทานให้ซึ่งพระนิพพานอันเป็นที่ยินดี ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระคาถาบทนี้ ถ้าใครยึดมั่นท่องบทภาวนาเป็นนิจ สามารถป้องกันการทำคุณผี และคุณคนทั้งปวงได้ และสำหรับคำว่า หัง นั่นหมายความว่า ประการที่หนึ่ง พระพุทธองค์ทรงฆ่าบาปธรรม ประการที่สอง พระพุทธองค์ยังชนให้ยินดี ซึ่งทางฆ่าบาปนั้น ประการที่สาม พระพุทธองค์ทรงร่าเริง ประการที่สี่ พระพุทธองค์ทรงกล้าหาญยิ่งใหญ่ และประการที่ห้า พระพุทธองค์ทรงฆ่าบาปได้แล้ว ข้าพเจ้าขอนมัสการ พระคาถาบทนี้ โบราณอาจารย์ท่านแนะนำให้หมั่นเพียรภาวนา เมื่อจะเข้าสู่สงคราม จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ แต่ละอักขระของบทสัมมาอะระหัง ที่นำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง พร้อมทั้งวิธีใช้นี้ สำหรับผู้ที่นับถือและเชื่อมั่นภาวนาให้จริงจัง จนจิตใจเป็นสมาธิมั่นคง จงได้ผลจริงดังที่หมาย ดังนั้น เราจึงต้องหมั่นทำใจของเราให้ผ่องใสด้วยการหมั่นภาวนา สัมมาอะระหังอยู่เสมอ เพื่อเป็นการเปิดทางแห่งความโชคดี และปิดประตูแห่งความโชคร้าย อย่างดีเยี่ยมที่สุด ดังเรื่องราวตัวอย่างดังต่อไปนี้ แม่ค้าท่านหนึ่ง ได้ทำขนมขาย เข้าวัดมาก็นาน แต่ไม่เคยมีประสบการณ์จากการภาวนา สัมมาอะระหัง พอดีหลวงพี่ที่วัด มาแนะนำในเรื่องของการภาวนา สัมมาอะระหัง เมื่อทำแล้วการค้าขายก็ดีขึ้น หรือเวลาเจอเหตุการณ์อะไร ที่อาจจะทำให้ตกใจ เธอก็จะภาวนา สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง ตลอด เวลาทำขนมก็ทำไปภาวนาไป ปรากฏว่า มีคนสั่งขนมเพิ่มขึ้น จากที่เคยลุ้นว่าวันนี้ขนม500ชิ้นจะขายหมดไหม แต่กลายเป็นว่าพอทำเสร็จแล้วก็หมดเลย แถมยังมีออเดอร์เข้ามาอีกด้วย เธอได้เล่าว่าทำขนมอยู่ที่บ้าน ตอนเย็นที่นั่นมีถนนคนเดิน มีคนแนะนำว่าทำไมเธอไม่ทำขนมออกมาขายบ้าง เพราะเขาเห็นเธอทำขนมเป็นหลายอย่าง แต่ความจริงก็คือ เธอไม่จำเป็นต้องนำขนมออกมานั่งขายอย่างนั้นเลย เพราะว่าเธอทำเสร็จแล้วก็จะมีคนสั่งเข้ามาเลย ให้ไปส่งตรงนั้นตรงนี้ ไม่ต้องออกไปนั่งขายให้เสียเวลา มีคนรอกินขนมของเธออยู่แล้ว ที่เธอสบายอย่างนี้เป็นผลมาจากการภาวนาสัมมาอะระหังตลอด นอกจากนี้การภาวนาสัมมาอะระหังยังทำให้จิตใจเธอดีขึ้น ทำให้ใจมีพลัง หากเกิดเหตุอะไรขึ้นมา พอเธอภาวนาสัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง เธอก็จะมีกำลังใจมากขึ้น เธอได้ทิ้งท้ายฝากมาว่า อยากจะแนะนำทุกท่านว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่ เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรก็ตาม ให้เรานึกถึงสัมมาอะระหังตลอดเวลา คำนี้เป็นคำที่หลวงปู่วัดปากน้ำท่านสอนไว้ แล้วชีวิตของเราจะดีขึ้น จิตใจก็จะเย็นลง และจะมีผลดีตามมาอย่างน่าอัศจรรย์ อยากให้ทุกๆคนได้ทำอย่างนี้ การภาวนาสัมมาอะระหังนี้ ช่างสร้างปาฏิหาริย์แก่ชีวิตอย่างน่าอัศจรรย์เหลือเกิน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นผลมาจากการที่ภาวนา แล้วใจเป็นกุศล ผูกพันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อใจผ่องใสเต็มส่วนเข้า สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิต ราวกับเป็นเรื่องอัศจรรย์ เป็นสัจธรรมอยู่แล้วว่า ของจริงเคียงคู่กับคนจริง วันนี้หลายท่านหลายคน อาจจะได้ลงมือภาวนาสัมมาอะระหังกันไปบ้างแล้ว บางคนภาวนามาก บางคนภาวนาน้อย วันนี้อยากให้เราได้เพิ่มความจริงจัง ในการภาวนาให้ยิ่งกว่าเดิม เพื่อเพิ่มพูนบุญบารมี และความสำเร็จให้แก่ชีวิตมากขึ้น พร้อมทั้งเติมรายละเอียดในการภาวนาด้วยว่า ให้เสียงภาวนาดังออกมาจากศูนย์กลางกายฐานที่7 ในกลางนั้นมีองค์พระแก้วใสประดิษฐานอยู่ ภาวนาไป นึกถึงพระองค์ในตัวไป บุญใหญ่สมบัติใหญ่ก็จะยิ่งหลั่งไหลเข้ามา น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานสู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ